สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสร้างรายการเงินเดือน คำนวณเงินเดือนกันออกมานะคะ แล้วก็คำนวณประกันสังคม แล้วก็ภาษีของเดือนกุมภานะคะ โดยขั้นแรกค่ะ เราจะสร้างรายการเงินเดือนก่อนนะคะ เราจะไปที่ไอคอนที่เขียนว่าสร้างรายการเงินเดือนค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็มาตรงที่เดือนปีนะคะ เดือนปีก็คือเดือนที่สอง สองห้าหกศูนย์นะคะ งวดที่หนึ่ง โดยตั้งแต่วันที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองห้าหกศูนย์นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าหกศูนย์ค่ะ โดยระบุวันที่จ่ายเงินนะคะ วันที่ สิบแปด เดือนสอง สองห้าหกศูนย์นะคะ ถูกต้องค่ะ กดโอเคค่ะ ระบบจะทำการคิดเงินเดือนให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเราสามารถไปดูรายการที่โปรแกรมได้คิดให้เราไว้แล้วที่กดที่บวกเงินเดือนตรงนี้นะคะ แล้วกดตรงที่บันทึกข้อมูลค่ะ จากนั้นเลือกรายการแรกนะคะ เมนูเมนูตัวแรกนะคะ ก็คือบันทึกรายการเงินเดือน โอ ที การลาค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นระบบก็จะให้เรากรอกอะไรอีกเพิ่มสักหน่อยนะคะ ก็คือเดือนปีก็คือ ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็วันที่นะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นะคะ นี่เขาก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ นี่นะคะ ระบบก็จะทำการคิดเงินเดือนให้เรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ โดยเราจะเข้าไปดูสักเล็กน้อยนะคะ ก็คืออันนี้คนแรกก็คือนางสาวสุขใจนะคะ ซึ่งในรายการตรงนี้ที่ว่างอยู่เนี่ยที่ไม่มีอะไร เพราะว่านางสาวสุขใจเนี่ยไม่มีทั้งเบี้ยขยันแล้วก็การขาดงานนะคะ แล้วก็ภาษีหักหน้าที่จ่ายนั้นเรายังไม่ได้คิดให้นะคะ ก็เลยยังไม่มีค่ะ กด Escape ออกไปเลยค่ะ เราจะมาดูแค่นี้นะคะ ส่วนของคนอื่นๆก็เดี๋ยวจะให้ดูในรายการตอนคิดคำนวณภาษีและประกันสังคมนะคะ กด cancel ออกค่ะ จากนั้นกลับไปที่เมนูหลักอีกครั้งนะคะ เพื่อการหาไอคอนที่ง่ายขึ้น เราจะมาทำการคำนวณประกันสังคมและภาษีของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โดยไปที่คำนวณภาษีค่ะ จากนั้นเป็นรายเดือนรหัส แต่ว่าเราต้องการคำนวณเงินเดือนนะคะ ศูนย์สอง นะคะ สองห้าหกศูนย์ นะคะ เลือกอัตราภาษีที่ใช้ก็คือเป็นแบบใหม่นะคะ กดโอเคนะคะ เข้าไปในระบบ ระบบก็จะทำการ รีรันข้อมูลที่เราได้เติมไปนะคะ จากนั้นเราก็จะไปดูข้อมูลที่เราคีย์ไว้นะคะ โดยกดที่เงินเดือนนะคะ แล้วก็บันทึกข้อมูล เลือกรายการแรกนะคะ บันทึกรายการเงินเดือน โอ ที การลาค่ะ ระบบก็ ก็จะเดือนปี ศูนย์สอง ถูกต้องแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ถึงวันที่ สิบแปด ศูนย์สอง นะคะ กดโอเคค่ะ ระบบนะคะก็จะทำการคิดภาษีณที่จ่ายแล้วก็ประกันสังคมไว้ให้เราแล้วนะคะ เราจะเข้าไปดูถึงรายละเอียดนะคะ นางสาวสุขใจนะคะ ไม่มี ไม่มีรายการเบี้ยขยันแล้วก็หักเงินนะคะ ตรงนี้จะไม่มีนะคะ เงินเดือน ห้าหมื่น รวมเงินได้คือ ห้าหมื่น นะคะ หักอื่นๆไม่มีนะคะ แต่ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ มีนะคะ คือ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะได้เงินสุทธิก็คือ สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบจุดเจ็ดห้า สตางค์บาทนะคะ ส่วนไปดูของคนอื่นด้วยค่ะ ไปดูของนายนายดีจริงนะคะ เราจะกด เอฟ สอง เพื่อเข้าไปดูค่ะ ซึ่งใน เอฟ สอง เนี่ย ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่เพราะว่าเราได้ทำการบันทึกเบี้ยขยันและการขาดงานของนายดีจริงค่ะ จากนั้นเรามาดูตรงนี้นะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เนื่องจากได้เงินเงินเพิ่มนะคะ คือ หนึ่งหมื่น บาท เราจึงรวมเงินรายได้เป็น สองหมื่นห้าพัน บาท จากนั้นมีเงินหักจากเงินอื่นนะคะ ห้าร้อย ที่เราได้บันทึกภาษีหักหน้าที่จ่าย แล้วก็ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย กองทุนสำรองเนี่ยทำให้รวมหักได้สุทธิ สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ แล้วก็ของนางสาวงามจริงก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้นะคะ ซึ่งนางสาวงามจริงเนี่ยจะมีแต่เงินเพิ่มนะคะ คือ หนึ่งพัน บาท จากเงินเดือนที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ โดยจะมีภาษีหักหน้าที่จ่ายแล้วก็ประกันสังคมนะคะ โดยเงินสุทธิที่จะได้เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปด บาทนะคะ ก็ กด Escape ออกค่ะ การคิดการสร้างรายได้เงินเดือนของเอ่อพนักงานบริษัทดีและเก่งเนี่ย แล้วก็การคำนวณภาษีนะคะ มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ